สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้พาทุกคนเข้าครัวจ้าหลังจากบ่ได้เข้าโดนแล้ว เข้าเฮ็ดกับข้าวแลงจ้ะอาหารแลงง่ายๆมีหยังแหน่ไปเบิ่งกันจ้า ทอดไก่จ้าไอ้ ทอดไก่ให้ฝรั่งน้อย ส่วนของพ่อกับแม่อั่น พ่อจะกิน เป็น อบน่องไก่บาร์บีคิวอะนะจ้ะ อบอยู่ในเตาอบเนาะ ฝรั่งน้อยก็ ยาก ก้อยบ่ได้อั่นเฮ็ดวิธีทำให้เบิ่งเด้อจ้า ไก่ชุบไอ้ แป้งทอดธรรมดาจ้ะชุบเกล็ดขนมปัง น้ำมันที่เห็นเป็นเหลืองๆมันก็ใช้น้ำมันพืชกับน้ำมันบักกอกผสมกันนะจ๊ะ นี่จ้ะอันนี้ของพ่อเนาะ อบยังบ่ทันสุกดีจ้ะ จ้ะนี่ไก่ทอดที่ทอดสุกแล้วเนาะ ทอดเสร็จแล้วจ้ะเดี๋ยวจะมาเฮ็ดซอสกินกับมันฝรั่งกันจ้า จ้าน้ำที่เห็นนี่เนาะก็เอาออกจากไอ้น้ำที่เราใส่อบไก่จ้ะ ใส่นมจ้ะนมสด ตัวไอ้ คือซีอิ๊วดำบ้านเราอะจ้ะแต่ว่ามันบ่แม่นเนาะซีอิ๊วดำฝรั่ง เขาไว้เฮ็ดสำหรับเฮ็ดซอสจ้ะ สีประมาณนี้ก็ใส่ได้แล้วเนาะ จ้ะเราก็จะปรุงไอ้ นี่พริกไทยดำเนาะ เกลือจ้ะ จ้ะแล้วก็ใส่นี่เนาะ ใส่อั่น แป้งสาลีจ้ะ แป้งสาลีผสมน้ำ เพื่อจะเฮ็ดให้ซอสมันข้นเนาะจ้ะ จ้ะข้นประมาณนี้ก็ใส่ได้เลยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันเย็นตัวมามันก็จะ ข้นกว่านี้จ้ะ จ้ะ ปิดไฟเลย เดี๋ยวรอไก่สุกก็มาจัดใส่จานก็ได้ละจ้า จ้ะในขณะที่รอไก่สุกเนาะข้อยก็จะมาเฮ็ดตัวสลัด ข้อยกินสลัดจ้ะทุกคน คือกับอัน ที่บอกไปจ้ะช่วงนี้อั่นคุมน้ำหนัก คุมไอ้ลดน้ำหนัก คุมอาหารจ้ะ ได้กินเป็นสลัดข้าวก็กินคือเก่าล่ะจ้ะแต่ว่ากินน้อยลง ข้าวก็กินเหมือนเดิม แต่ว่าหนักไปทางสลัดไอ้มื้อมื้อเย็นเนาะ อาหารแลงเนาะ สลัดผักก็ ก็แล้วแต่เรามักเลยจ้ะก้อย บ่ค่อยมักกินผักหลายปานใดที่กินได้ก็มี เท่าที่เนี่ยจ้ะบรอกโคลี แครอทแล้วก็อันสลัดเนาะจ้ะสลัดแก้ว ก็อัน ทับทิมจ้ะโอ้หล่น เสียดายเก็บใส่คือเก่า จ้ะไก่มันยังบ่ทันสุกเนาะมาอั่น จัดให้ลูกก่อน ไก่จ้ะ ฝรั่งน้อยนิโคไลมักกินไก่ชุบแป้งทอด อันนี้บ่แม่นแครอทจ้ะอันนี้เป็นไอ้ มันเทศ จ้ะ บ่มักกินซอส เพิ่นนี่มักกินไอ้ซอสบักเขือเทศ นี่จ้ะเสร็จแล้วของลูกง่ายๆเนาะ ขอบหน่อย สองชิ้นน้อย อันนี้ข้าวไรซ์เบอร์รี่จ้ะ กินข้าวไรซ์เบอร์รี่ ที่บ่ที่ก้อยบ่ให้อั่นคนอ้ายคนอ้ายบ่กินเห็นข้าวดำบ่กินจ้ะ ว่าข้าวเป็นหยังคือดำบ่กิน คนน้อยกินกินนำแม่ ซอสที่เราเฮ็ดไว้เนาะ ใส่ไป จ้ะเสร็จแล้วของลูกเนาะเหลือ ของแม่แม่ก็จะกินอบน่องไก่กับสลัดกับข้าวดำนี่แหละจ้ะ จ้าทุกคนหน้าตาของไก่น่องไก่อบก็สุกแล้วเนาะมาจัดจานให้ คุณพ่อกัน แล้วหนังกรอบ สองชิ้นก่อน ค่ะทุกคน ของคุณพ่อก็เสร็จแล้ว ก็ ผักเต็มจาน เอานู่นนี่ ชิ้นหนึ่ง จ้ะ นี่จ้ะของก้อยกับประมาณนี้เนาะช่วงนี้จะกินแต่แบบนี้จ้ะ ข้าวกินข้าวหน่อยลงเพราะว่าเป็นแป้งเนาะเพราะว่า ก้อยก็กินข้าวไรเบอรี่แทนข้าวขาวจ้ะ เห็นนั่นเพิ่นว่าห้ามงดแป้งจ้ะกินได้แต่ว่าต้องลดแล้วก็เลือกกินเอาเนาะจ้ะ ขนมปังก็กะเดี๋ยวนี้ก็กินเป็นขนมปังโฮมวีตจ้ะ ขนมปังขาวจ้ะ อยากอยากลดแน่ก็ ส่วนในน้ำสลัดก้อยใส่เป็นอันนี้มันแบบคล้ายๆโยเกิร์ตจ้ะ จะเป็นใน รส รสสับปะรดกับรสไอ้เสาวรสจ้ะ อันนี้จะ ไฟเบอร์หลาย ไขมันใน หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ จ้ะบ่หลาย บ่ต้องเฮ็ดน้ำสลัดยากเลยจ้ะ มีหลายรสจ้ะมีรสราสเบอร์รี่ก็มีเนาะ รสธรรมชาติก็มีแต่ว่า ก้อยเอารสสับปะรดหรือรสบักนัดกับเสาวรสนี่ล่ะจ้ะ อืม จ้ะนี่ก็เสร็จแล้ว อาหารแลง จ้าทุกคนนั่นกับข้าวแลงก้อยก็เสร็จแล้วเนาะ มากินข้าวนำกันเด้อจ้าทุกคน ก้อยก็ขอตัวไปกินข้าวป้อนข้าวลูกก่อนจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา ให้กำลังใจ ทุกๆกำลังใจนะจ๊ะ ขอบคุณและสวัสดีจ้า บ๊ายบาย